วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอ Star Projector นะครับจากทาง T สาม สามารถใช้งานได้ง่ายๆนะครับ เพียงควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน T สาม Smart นะครับผมสามารถปรับเปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงเปลี่ยนดวงดาวได้เลยนะเชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์ครับเชื่อมต่อได้ง่ายๆครับเพียงเปิดแอป T สาม Smart นะครับผมและทำการค้นหาอุปกรณ์นะครับผมเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi สองจุดสี่ ติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับผมเข้ามาด้านในครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับทั้งสีและเลเซอร์นะครับอันนี้เราสามารถเปิดสวิตช์นะครับผมหรือปิดสวิตช์ได้ทั้งคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์หรือก้อนเมฆนะครับผมที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ สามารถปรับเปลี่ยนซีนต่างๆนะครับผมให้เข้ากับบรรยากาศหรืออารมณ์ได้นะครับในส่วนของตัวนี้ครับสามารถเซตเลเซอร์ด้านบนนะครับสามารถปรับความเข้มความอ่อนของเลเซอร์ได้และด้านล่างเนี่ยสามารถปรับในส่วนของการหมุนได้นะครับต่อมาในส่วนของสีเนี่ยเราสามารถปรับในส่วนของความเข้มความอ่อนของเมฆได้ และด้านล่างเนี่ยเราสามารถปรับในส่วนของสีที่มาผสมกับสีหลักที่เราเลือกได้เหมือนกันนะครับผมทั้งคู่เนี่ยสามารถปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับต่อมาเนี่ยเราสามารถ custom หรือในส่วนของตัวซีนเนี่ยอารมณ์เนี่ยเราสามารถ edit หรือเลือกในส่วนของตัวสีหรือเลเซอร์เนี่ยได้ตามที่เราชอบเลยนะครับสามารถตั้งเวลานะครับผมว่าจะเปิดกี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับสามารถเซตเวลาได้นะครับผมในการเปิดปิดของตัวเครื่องนะครับผมเซตวันจันทร์ถึงศุกร์นี้ก็สามารถเซตได้เหมือนกันว่าจะเปิดหรือจะปิดตอนกี่โมงนะครับผมเราก็สามารถ setting หรือตั้งค่าได้นะครับในส่วนของตัวนี้ต่อมานะครับ Edit เนี่ยเราก็ไปปรับเปลี่ยนแก้ไขในส่วนของการฉายของตัวโปรเจคเตอร์นะครับว่าเราชอบแบบโหมดหรือแบบรูปแบบไหนนะครับผมสามารถ custom ได้ตามที่เราชอบเลยนะครับถ้าต้องการรีเซ็ตอุปกรณ์นะครับง่ายๆเพียงกดปุ่ม power ค้างทิ้งไว้นะครับจำนวน ห้า วินะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนการเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้เลย และอีกที่สำคัญนะครับผมตัวนี้รองรับ Google Assistant ด้วยนะครับ